แฟนคลับ Official
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมในเกม Minecraft ทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาเล่นปาร์ตี้เนาะออมใช่ปะ
พี่ทีอยู่ไหน
ออมกูอยู่นี่
โอ๊ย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 ขอโทษ
นะผมอุ๊ย ลวงนะผมซึ่งวันนี้พวกผมเนี่ยมาเล่นปาร์ตี้จับคู่กันทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีเวลาทั้งหมด5นาทีนะครับในการเล่นคือเราจะเล่นให้มันไกลที่สุดนะครับใครไปไกลที่สุดทีมนั้นจะเป็นทีมที่ชนะนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะคู่กับออมสินแล้วก็โมเนี่ยจะคู่กับน้องพลอยนะครับผมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราจะมาเริ่มแบบนี้กันเลยในเวลา
ไหนคู่พี่อะ
10ล้านปีข้างหน้าโอเคไปดูกันเลย
หายไปไหนแล้วอะ
เอาออมหายไปไหนอะ
หนูเล่นน้ำอยู่
ขึ้นมาได้น้ำทำไม นี่ไงนี่ไงมาทุกคนเราเริ่มแมปกันเลยดีกว่ากดเลยกดไหนปึ๊บอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย มาแล้วอุ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาจับเวลาเลยทุกคนเห็นไหมมีเวลาข้างล่างมา นี่ไงออมไปออมออม ออมอย่าพลาดนะ
ได้ได้
มาดีมาดีทุกคน อาจืมมาทุกคนตอนนี้ทีมผมนำอยู่นะทุกคนเฮ้ยเฮียล่วง
โอ๊ยพี่ทีหนูไปแล้วพี่ที
สวยสวยออมสินสวยสวย ทุกคนดูมันดีมันมีแบบไอเด็กขี้แค้นตามหลังอยู่ทุกคน
โอ๊ย
มาทุกคนทุกคนตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ30วินะทุกคนมาเราจะมาดูกันว่า
เฮ้ยทำไมพอโดดถึงแล้วมัน
มาเฮ้ยล่วง เฮ้ย
ถ้าทีม
ชิบหายแล้ว
เดียวกันทีมเดียวกันทีพีได้ป่ะพี่
ได้
พี่ก็ทีพีหันดิ
เอ้ยจะค่อยดีกว่าเพราะตอนนี้แบบยังอยากแก้พวกมันอยู่ไง
ได้พี่
กูเปลี่ยนใจแล้วไอ้คลิปกูทีพีก็ได้วะ
เฮ้ยทำไมเขาผ่านง่ายจังวะ
อ๋อทุกคนตอนนี้ผมอยากทีพีไปหาน้องออมสินนะครับเอ้า
สู้ๆ
มาป้าบป้าบ เอ้ามันต้องไปตามเลเวลว่ะออมชิบหายแล้ว
งั้นพี่ก็ไปเก็บ พี่ไปเก็บเอาพี่เก็บเอา
เอ้ย ชิบหายเลยทุกคนตอนนี้ผมอยู่หลังสุดเลย
สู้ สู้สู้ๆพี่ที
ไม้แต่ ทีมกูนำไงทีมกูนำไง ทีมกูนำไง ชิบหายแล้วทุกคน
เรา ทีคุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยชึบมาทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วผมมาช้าแต่ผมมาช่วย ไม่ทำไมกูกระโดดไม่ผ่านสักทีนึง มาแล้ว
เราพลาดอีกแล้วทีคุ้ง
เราพลาดจุดที่มันไม่ควรพลาดแล้วทุกคน มาตอนนี้
เราพลาดตรงบล็อกเดียวอะทีคุ้ง
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาเงียบมากเลยว่ะ
อะไร เฮ้ยมีเรื่อง
อย่าเงียบสิอย่าเงียบสิ
ด้วยทำไงอะ
โมอย่าเงียบน้องอย่าเงียบมาทุกคนตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ2 นาทีทุกคน
โอ้สู้ เฮ้ยมันเล่นไงอะทีคุง
ตรงไหนอะ
เลช่า
ตอน คือตอนนี้พวกมันนำเธอยัง
ยังอุ้ยอุ้ยหนูเลย
ชิบหายแล้ว ไม่พลาดก็เลยอะไรวะเนี่ยพวกเราเนี่ย
หนูเข้าใจแล้วต้องเล่นยังไง เขาอยู่กับหนูอะตอนเนี้ย
ชิปหายแล้วผมอยู่หลังสุดเลยทุกคนตอนเนี้ยผมต้องมาช่วยน้องออมสิน
ยาว
ผมต้องมาช่วยออมสินทุกคนผมต้องมาช่วยออมสิน อาชึบอาชึบ
พี่หนูมาอีกแมมแล้วหนูมาอีกแมมแล้ว
โอ้โหแล้วกูยังอยู่แมปเดิมอยู่เลย
เอ้ยเขาอยู่กับหนูอะพี่เขาอยู่น้ำหนูอะ
มา ชิบหายแล้ว มันนำเองแล้วเหรอ
เขาไม่ทำยังไงวะ
พี่เขาตีหนูตกอะ
เชี่ยโคตรเชี่ยเรา เฮ้ยลองตีมันกลับแล้วออมสิน
หนูพลาดอีกแล้วอะ
ชิบหายแล้วว่ะ
ยาว
แกมันบินยังไงอะ
มา
เฮ้ยหนูพลาดอย่างเดียวเลยพี่หนูไม่ผ่านแล้วอะ
ชิบหายแล้วว่ะออมสินเองหมดโฟแล้วว่ะน้อง ชิบหายแล้วทุกคนตอนนี้
หนูขอโทษ
มันเป็นไรชิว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 เพราะยังไงเราก็ตกไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
พี่ดีตรงนี้บินยังไงอะ
พี่ก็ไม่รู้หนู กระโดดลงไปเลย
มันจะมีพูในตัวมันจะมีพูในตัวกระโดดไปแล้วมันจะมีพูในตัวเราใช้พูว่า
ผ่านวงแหวน
ดู
แดดไป
ผ่านวงแหวนวงหนึ่งแล้วมันจะได้โพ
โอ๊ย
เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนดีวะ พี่ทีขวากับซ้ายไปไหนดีพี่
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอเคพี่ เอ้ยหนูตกเลยอะถามปุ๊บ
โอ๊ยพี่ทีนำกูไปแล้วเนี่ย
ยังมันก็ตายพร้อมกันเนี่ย
พี่ทีทำไม
แต่ละคนก็จริงจัง
มาทุกคนตอนนี้ ผมมาแล้วพระเอกมาจนได้ ฟึบ
พี่ที
ฟึบ
พี่ทีมายังพี่ที
มาแล้ว ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มาแล้วลูกจ้าชุดกูก็ว่าที่หนูอยากได้
มันไปไกลยังอ่ะ
โอ๊ยไม่ผ่านสักที
เฮ้ยกูล่วง
โอ้ ย มันไม่เด้งอะพี่ที
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันนำเยอะป่ะ
เยอะ
โอ๊ย
โอ้โหไอ้เหี้ยขี้โกงว่ะ
ไม่ผ่านตรงนี้สักทีอะ
ขี้โกงว่ะไอ้เหี้ยมันตีฝั่งเราอ่ะออมสิน
ตีหนูตกด้วยพี่
ขี้โกงว่ะขี้โกง
ตอนเริ่มเกม
นิสัยไม่ดีเลย
รับไม่ได้ว่ะ
มาด่านใหม่แล้วนะครับ
โอ้ยพี่
โง่แล้วมึงจะแอคทำเหี้ยอะไรน้องไอ้สัตว์
เอ้ยต้องผ่านเป็นคู่เลยเว้ยไม่งั้นไม่นับนะ
นับแต้มนับแต้มเว้ยนับแต้มคู่เว้ย
โอ้เศร้ามากเลยเนี่ยอยู่ตรงบินเนี่ยไม่ไปสักทีเลย
พี่ทีเนี่ยถ้าเราอยู่คู่กันใช่ป่ะพี่เนี่ย โหเราสบายแล้วแล้วสลามันไม่เด้งอ่ะ
เฮ้ย มาแล้วออมสินพี่มาแล้ว
พี่ทีซอง พี่ที อยู่ที่เดียวกันเลยพี่
ฟึบ ฟึบอ๋อเฮียไม่ใช่มาล่วงก็ม่วงได้กว่ามาดิ
เฮ้ยผ่านแล้ว มีพิธีปุ๊บผ่านเลย
อึบอึบอึบ
พิธี
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่อยู่เดียวหนูปุ๊บหนูผ่านเลยพี่
เอ้ย กูล่วง มาทุกคนตอนนี้ผมก็หวยเอ้ยหยอกหยอก
เฮ้ยด่านนี้มันผ่านไงวะ
มาทุกคนตอนนี้
พี่เขาติดแล้วเขาติดแล้ว
มาทุกคนตอนนี้เป็นเวลา5 นาทีกว่าทุกคนผมต่อเวลาไป10
โอ้ยผ่านไอ้กูสักที
นาทีแล้วกัน ป๊าบ ป๊าบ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 
พี่มันไม่ผ่านอ่ะ
มาทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วเป็นไอทีคุ้งไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ทีรู้จักบูธกันป่ะพี่
<laughs> มา พี่ว่าพี่ได้เหรอออมสินครับเนี่ย กูพูดเล่น
โอเคพี่ได้เล่นใหม่
มาใหม่เอาใหม่ปื๊บมาทุกคนปึ๊บ เฮ้ยทำไมผมร่วงอีกแล้ววะ มันมี40ด่านวะทุกคน
โอ้โห
โอ้ยกูยังอยู่ด่านไหน <laughs> อยู่ด่านวิ่งอยู่เลย
โอ้
นี้พี่กติกาใหม่ทีมใครผ่านครบก่อนชนะ
<laughs> เพื่อเราชนะเว้ยมา
โอ้โหมึง ก็ทำร้ายเลยอ่ะ
10 นาทีไงใครไปได้ไกลกว่านั้นชนะไง
นี่ไงฝั่งเขาอะเขาไม่ยอมรอทีมเขาแล้วเขาจะผ่านได้เลยเขาผ่านที่หลังเราเว้ยพี่ เหี้ยเหลี่ยมชิบหายเลยกูเนี่ย
โอ้โห
เหลี่ยมมาก
โอ้โหโอ้
ไหนพี่
โอ้
โห
บอกพี่มาชิว
ยมึงไม่ไป
ไม่ชิวชิว โอเคมา มา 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 มาผ่านแล้ว
ๆมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
มาทุกคนมาตอนนี้มันมีคนนำไปแล้วคนหนึ่งนะทุกคน
โกโกวาที่หนูอยากใส่
คือมันก็ไม่ได้ตึงเลยหรอกทุกคนนะผมอ่อนให้แค่นั้นแหละ เพราะทุกคนก็รู้ว่าผมคือโนหนึ่งนะครับ นี่ไงกูล่วง
เอายังไปยังไกลเลยเราล่วงอ่ะพี่ที
ด้านไหนวะน้ำแข็งเหรอ
ใช่
โอ้ยมันยากจริงๆเลยวะ
พี่ทีแต่เท่าไหร่
พี่ตายไป58
หนู40อ่ะพี่
โหกูตายว่าเล่นเลยอะ
โอ้ยมีใครนำกูแล้วแหละตาม
โอ้ยอันนี้มันยากอะด่านสุดท้ายมันยากอะ
เออมึงไม่ต้องผ่านไงมึงก็ต้องรอทีมมึง
มาทุกคน
เอ้ยถ้าเกิดมันเข้าแล้วมันจบเกมเลยปะมันจะปิดเลยปะ
เออว่ะกลัวว่ะ
ด่าน 40แล้วครับ
ฟึบฟึบมาทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน
ไปเร็วไปเปล่า
49ทุกคนตอนนี้หยอกด่านที่25ทุกคนตอนนี้
49มาจากไหนวะมี40
หุ้ยแค่ล่วงพระเจ้าพะลวงก็ม่วงได้ซาเด้
เอ้ยพี่ทีตรงสลามเอ้ยไม่ใช่สลามไอ้ตรงบล็อกน้ำผึ้งทำไงอ่ะ
ต้องแบบกระโดดแล้วแบบติดอะติดน้ำผึ้งไปเลย
กระโดดแล้วก็กด spacebar ค้าง
เฮ้ยมันจะแอคทำไมวะ
อ๋อ ก็ spacebar บางครั้งไม่เห็นได้เลย
มันแอคอะออมเรารับไม่ได้ปะ
ไม่เห็นได้เลย
ได้แบบอันนี้เลย
ผมกลัวโดดสลามลงไปแล้วมันจะจบอะ
มันหนึบอะ
มันจบปะถ้าผมโดดสลามลงไปอะ
มันไม่ถึงอ่ะ
พี่ถ้าผมโดดสลามลงไปมันจะลงมันจะ
แอค ไม่รู้อะ
งั้นไม่เอาดีกว่าต่อกัน
มันจะแอคทำไมวะทุกคนดูมันแอคดิ เฮียมันจะแอคทำเฮียอะไรวะ
พี่ทีมันไม่ถึง
ไม่ผม
ถึง
กลัวลงไปไงลงไปแล้วมันแบบบึ๊บ
นั่นเนี่ยเดี๋ยวหนูลอง TP มาดิเดี๋ยวรอก่อนนะอย่าเพิ่ง TP นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลว่าเขาบอกว่าทีมเดียวกัน TP กันได้
ไห นลอง TP มาดิออมสินว่าแบบ
เอ้ยแต่ TP checkpoint มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มันได้ปะ
ไม่ได้นี่ว่ะ
อ๋อ
ไป
ไม่หนูอยู่ด่านหนูอยู่แค่ตรงนี้เองไม่ใช่เหรอก็เลยได้
อย่ากระโดดมากระโดดมากระโดดมา เนี่ยออมสินก็สไลด์มาเลยเห็นปะ
อันนี้พี่ด่านที่เท่าไหร่อ่ะพี่ที
28
พี่ของหนูมันข้ามเนี่ยมันเป็นยัง26อยู่เลยมันจะไม่ครบ40เอาแล้วพี่
ไม่เป็นไรเราเน้นถึงเว้ย
แล้วหนู ก็บั๊กอ่ะ
เรียบร้อย
พี่ที
ก็พอตายก็ TP ใหม่
ไม่เอาดิต้อง40/40ดิ
ทีอย่า
นี่ไงผมจบเกมแล้วทุกคนครับผมก็ถือว่าวันนี้นะผมคือ number one นะครับกับน้องออมสินผมมาเหยียบแท่นนี้เป็นคนแรกนะทุกคนเนี่ย เราคือ number one ออมสินไม่ผมเหยียบก่อนผมเหยียบก่อนครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าทุกคน
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับคน TP มา
ก็คือคนเก่งก็คือคนเก่งนะทุกคนอ่อนก็คืออ่อนฝากไว้ให้คิดนะคนเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วมาบ๊ายบายทุกคนไอ้กระจอก
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บ แต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมา แค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม เพื่อเธอฉันแทบ